เราต้องเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปที่ไร่มัน
ไรมันที่บอกไปทำอะไรมันๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ห่างจากนี่กี่กิโลครับ
ไม่ไกลนะ
เป็นไร่ของใคร
เป็นไร่ของที่บ้านตาเอง
อ่าขึ้นรถ จำเป็นต้องเป็นกระบะด้วยใช่ไหมครับ
ให้ตาขับไหมไหม
ตาขับปะ
ตาขับได้โอเค
เอาสิตาขับสิ ตาขับสิขาขาถึงไหมอ่ะ
ว้ายเมา
ขาถึงนะโอเคขาถึงก็ขาถึง
ไม่เคยขับเลย
คุณก็จะไปสวีทกันสองคน ที่ไร่มัน เพื่อจะได้ความมันลุยโอเคชอบพูดกันแล้ว
ไปแล้วนะ
โอ้ยถึงขาถึงใช่ไหม
ถึง
ไปเลย ลุย เบรกมือไม่เอาลงอ่ะดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเบรกมือไม่เอาลงนี่เอาไปสบายใจละจะปลอดภัยโชคดีลาก่อน จากที่บ้านเงี้ยครับเราเรา พอเราเริ่มเข้ามาชีวิตเริ่มดีขึ้นตอนไหนครับ
เออมันเริ่มดีตั้งแต่ ตาเริ่มประกวดร้องเพลงอะค่ะ
อืม
เราก็เริ่มมีกินมีใช้กันมากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี้ยตอนเด็กๆตาจะต้องไปรับจ้างเขาอะค่ะ รับจ้างเขาก็เก็บพริกใช่เก็บพริกเก็บฝ้ายเด็กก็ทำได้แค่นี้อะค่ะแล้วก็ตอนเด็กๆบ้านตาก็จะแบบไปตัดฟืน
เก็บพริกเก็บอะไรเงี้ย อืม
ตัดฟืน เอ่อทำทำถ่านนะคะทำเตาถ่าน แล้วก็พอเราประกวดร้องเพลงเราก็เริ่มมีเงิน เริ่มมีเงินได้ทิปบ้าง
เริ่มมีเงินหลักเท่าไหร่ครับ
อืมหลักพันนะคะหลักพันค่ะหลักพันต่อเดือนแล้วก็เริ่มขึ้นมาเป็นหมื่น
ต่อเดือน
เริ่มมาเป็นหมื่น
จากประกวดร้องเพลง
ใช่ค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เบรกอยู่ตรงนั้นนะครับค่อยเหยียบด้วย
เบรกอยู่เบรกอยู่นี่ค่ะ
โอเคได้ ถ้ามีปัญหาผมดึงเบรกมือให้ ลักษณะดูตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่คือ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือจำนวนหนึ่งร้อยไร่ มาดูครับ นี่คือไร่มันทั้งหมด ของดวงตาคงทองครับ
อะไรของเขาลงมาแล้วพี่บวยลงมาก่อนแล้ว
ตาทำอะไรก็ทำนะ
บ๊ายบาย
พี่กลัวความร้อน
อันนี้คือไร่มันทั้งหมดเลยพี่บวย
อ่ามีอะไรก็ไม่ มันต้องเรียกนะอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันขุดมัน
ฮะ
วันนี้
ทำอะไรมันมันคืนนี้
ขุดมัน
คือทำอันนี้กันมันมันขุดมัน เหรอ
ขุดมันเก็บมัน อากาศดีไหม
สุดยอด นี่ที่เราตามหาประเทศไทยนี่แหละครับ ไป ผมไม่เคยกลัวร้อนอยู่แล้วพอยังครับจะได้กลับ
<laughs>
โอ้ ร้อยไร่
ใช่ค่ะ
จากคนไม่เคยมีที่
ใช
เป็นข่องตัวเองมีทีเดียวร้อยไร่เลย
ใช่
เหมือนเก็บกด
เก็บกดแต่ว่าคือไม่ได้ซื้อทีเดียวนะพี่บ๊วย
อืม
ทยอยซื้อค่อยๆซื้อแล้วก็ซื้อต่อไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราซื้อใช่ไหม อ่า
อืมตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อเพื่อ
ซื้อไว้เพราะว่าคือครอบครัวเราอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วก็ทำทำเกษตรกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขาหรือว่าไปเป็นลูกจ้างเขาเราก็ทำเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
ลำบากขนาดไหนครับ ข้าวได้กินครบทุกมื้อไหม
ไม่ตอนเด็กๆกินข้าวขนมไม่ค่อยได้กิน
อืม
ถ้ามีข้าวกินก็คือต้องกินกินข้าวกับน้ำพริกผักต้มอะไรเงี้ยสายบัวสายบัวค่ะที่เขามา
ที่
แกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราลงน้ำไปก็มาเด้อ
ใช่ละใช่เอามาผัดเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมีช่วงหนึ่งที่แบบเราไม่มีข้าวกินนะพี่บ๊วย
อ่า อ่าฮะ
แล้วเราก็แบบไปทำงานไม่มีไม่ได้ห่อข้าวไปกิน
อืม
ก็ใช้มันสำปะหลังนี่แหละเผากินแทน กลัวว่ะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคน
ดวงตาขึ้นมา
นี่ค่ะ
ดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
เฮ้ยมันแข็งแรงมากเลยอะ
ต้องยกไปหน่อย
เดี๋ยวเราไปนู่นแล้วก็ขึ้นขวาเลย
ใจดี
ยอด โอ้โหสุดยอดรถไถอะ
เจ๋งมากเลย สวงเจอแต่คนลวงหลอกกัน
เอาวะอยากลองขับปะล่ะ
อะไรนะ แล้วเรา
อยากลองขับปะล่ะ
ลองก็ได้
เฮ้ยเอาสิ
เฮ้ยไม่เคยขับจริงนะ ไม่เคยนั่งด้วยนะเห็นรถจอดอยู่บ้านตลอดเลยแล้วนี่
มั่นใจแค่ไหนครับในการจะขับรถไถครั้งนี้
อ่า
อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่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 ปุ๊บนี่ เดี๋ยว
เดินหน้าถอยหลังอันนี้เดินหน้าใช่ไหมคะอันนี้
นี่นี่เลยใช่นี่นี่ปกติแล้วพอเดี๋ยวพอสตาร์ทเรียบร้อยเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บก็ผลักนี้เดินหน้า
อือหือ
อ่า
ไม่ไหว ไม่ไหวหนูจะไหวป่ะ
ลุย ไหวค่ะ
อ่ะ
นึกถึงเพลงอะไรครับเวลาจะขับรถไถแบบนี้
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
<laughs> ไปสตาร์ทเครื่อง
ไล่เครื่องนะ โอ
ยอด้ เหยียบคลัตช์
เน่เน่
โว้ วู้ วู้ฮู้ ยอดเดี๋ยว วู้ฮู้ วู้ฮู้
มาน่ะ
มันมากเลยอะ วู้ฮู้ สุดยอด มันไหมครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ขอบคุณ ใช่ขอบคุณพี่บวยด้วยค่ะหนูได้ขึ้นรถไถอ่ะได้ขับรถไถด้วยอ่ะมันมันมาก
เนอะ มันไหม มันสนุกตรงไหนมากสุด
คุณหนูตื่นเต้น <laughs> หนูกลัวเหยียบผิดเหยียบถูกกลัวรถแบบมันพุ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
มันโอเคมันแข็งแรง
มันสุดยอดเลยฮะมันขึ้นแบบระหว่างเนินได้เลยเนินสูงๆมันแบบ
ใช่ใช่เมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้พี่บวยต่อไต่ตรงนู้นเลยนะไต่ขึ้นเนินเลยนะ
ใช่สุดยอดมากเลยอะ
เจ๋ง
ขอบพระคุณคนคิดรถไถจริงๆเลย
ใช่
ทำให้เรามีผ่อนแรงไปเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ขอบคุณมากๆจริงๆ
ผ่อนแรงมนุษย์เยอะไปเดี๋ยวเรา อ่ะจริงๆอะไรครับ
จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณตามติดชีวิตลูกทุ่งนะคะให้หนูได้แบบมาลุยแบบนี้หนูมันมากเลยอะ ติดใจรอบหน้าหนูกลับมาหนูต้องมาขับรถไถแล้วเนี่ย
<laughs> ลุยเลยเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหาคุณพ่อบุญธรรม
ใช่ค่ะ
ผู้ผู้เป็นคนปลุกปั้น
ผลักดัน
ผลักดันขยันขยอ
ให้เป็นนักร้อง <laughs> ให้เป็นนักร้องค่ะ
อวยชัย <laughs> เป็นนักร้องกันได้เหรอ คนที่สอนจริงๆเดี๋ยวไปดูว่าอยากไปดูว่าจริงๆแล้ว อยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วดวงตาในมุมมองของพ่อบุญธรรมเป็นยังไง
ค่ะ
เราเคยถามเขาไหม
เคยมีคนถาม
ถามว่า
ว่าแบบ เขาอยากรู้ไงว่าตาเป็นคนยังไงพ่อบอกตาเป็นคนดุ เป็นเด็กเป็นผู้หญิงที่ดุ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมตรง
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่า น้ำเสียงเราเคยถามไหมว่าสำหรับพ่อบุญธรรมน้ำเสียงของเราดวงตาเองเป็นเท่ากับอะไรของพ่ออยากรู้ไหม
ๆอยากรู้อยากรู้ไม่เคยรู้เหมือนกัน
ไปเดี๋ยวเราไปถามกันพ่ออยู่ตรงไหนฮะ
พ่ออยู่ที่โรงเรียนค่ะโรงเรียนที่ตาเคยเรียนตอนตอนเด็กๆโรงเรียนประถม
โรงเรียนที่ โรงเรียนที่เรามาดูเขาก่อน
ใช่ตอนตอนตอนนั้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียนที่บอกแล้วได้ยินเสียงเจ้าแจ้วของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไปที่โรงเรียนว่า
น้องบ้านเก่าค่ะ
ปะโอ้โหวันนี้ลืมไปวันนี้เรากลับบ้านเก่าด้วยไป
น้องบ้านเก่า
น้องบ้านเก่าสตาร์ทเครื่องไปเลยไปเลยสตาร์ทเครื่องเลย ไป เอาเลยอยากจะไปก็ไปเลยไม่ไหวแล้ว กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวคุณตาไงรถดับซะงั้นล่ะครับก็ยังว่าล่ะครับเพราะนี่เพิ่งหัดขับรถไถเป็นครั้งแรกก็เพื่อรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งเลยว่าแต่ตอนนี้ผมว่าเรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่าแดดแรงซะเหลือเกินร้อนๆแบบนี้ก็ต้องแวะหาอะไรทานเย็นๆดื่มเพื่อดับกระหายคลายร้อนกันสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปเจอคุณพ่อบุญธรรมของคุณดวงตาเขาล่ะครับแต่ว่าสถานที่ที่จะไปพบคุณพ่อเนี่ยไม่ไกลไม่ไกลแค่นี้เอง และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนนะครับหนองบ้านเก่าสามัคคีนะครับนี่ก็คือคุณพ่อบุญธรรม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับคุณพ่อ
อ่าชื่อธวัชชัยกองศรีครับ
อ่าเรียกว่าอาจารย์ธวัชชัยหรือครูธวัชชัยนะครับ
ครับ
อ่า
เจอ
คนแถวนี้จะรู้จักในนามครูแขก
ครูแขกทำไมอ่ะ
<laughs>
ชื่อเล่นชื่อแขก อืมครูแขก
อ๋อ เมื่อกี้ตอนก่อนที่เราจะมายืนคุยกันเนี่ยทักทายกันสนิทสนมมากเลย
ใช่เลือก
ซึ่งครูแขกเองเป็นคนที่สนใจเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้ว
ก็เป็นมีอยู่บ้างมีอยู่บ้างชอบอยู่บ้างแล้ว
พอร้องเพลงพอไหม
เพราะร้องเพลงเพราะ
โชว์หน่อยครับ
โอ้โห
ขอโชว์หน่อยขอเพลงล่าสัตว์เลย
เพลงล่าสัตว์ไม่
ล่าสุด
ขอบคุณมากครับร้องเลย
เธอลืมกระเป๋าไม่ต้องนับไว้ในแท็กซี่
หนึ่ง อ่ะ
หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด
ยืน
ขึ้นจากบางรัก ส่งเธอหลัดหลัด เธอลงบางพลัดแล้วลืมกระป๋อง
กระเป๋า <laughs> มีมุกมีมุก
ได้นะครับผมได้เนาะได้เนาะได้เนาะ
ทีนี้ถามครูแขกครับมีเวทีหนึ่งที่ครูแขกบอกว่าวันหนึ่งเราประกวดไปเรื่อยจนวันหนึ่งแล้วเอ้ยเขาไม่ได้ที่หนึ่งแต่เราก็สัญญากับตัวเองไว้ว่า
ครับ
ยังไงเราต้องส่งให้เขาถึงเป็นนักร้องมืออาชีพให้ได้เวทีอะไรครับ
ใช่สักครั้งสักครั้งประกวดร้องเพลงของระดับประถมอ่าระดับอำเภอระดับอำเภอเพื่อชิงจังหวัด
อ๋อ
พ่อโดนถูกดูถูก
วันประถมศึกษาอำเภออ่า
โดนดูถูกว่า
ดูถูกว่าซ้อมไม่เป็นไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยไม่เป็นไม่ได้เรื่องดูถูกดูถูก
อ่าพ่อเขาโดนดูถูกเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นแรงผลักดันว่าเออเขาจะต้องทำให้หนูไปถึงระดับประเทศให้ได้
สุดท้ายก็คือในวันชนะที่ นักร้องชนะในวันนั้นอ่ะ ที่ประกาศชื่อเอ่อสยามกลการอ่ะไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีใครได้เลยมีเราไปคนเดียวจังหวัดกาญคนชนะแค่เราไม่มีใครได้ไปเลย
มีไฟยิงเข้าไปไม่มีใคร
แต่ก็ดีใจดีใจก็สะใจ
นั่นคือความภาคภูมิใจว่า
ครับ
เราเคยดูถูกเราเคยดูถูกจาก
โดนดูถูกโดนดูถูก
เราเคยโดนดูถูกขอไปครับ
<laughs> ครับ
อ่า
เราเคยโดนดูถูกจากในกลุ่มของรอบๆละแวกอำเภอนี้แหละ
ครับ ครับครับ ทีมงานนะทีมงานคณะ
สุดท้ายเราเน่ะเป็นตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรีคนเดียว
ที่ไปในรายการของสยามกลการสมัยนั้นนะ
ภูมิใจไหมครับลูกศิษย์คนนี้
ก็ภูมิใจก็แล้วก็
ลูกศิษย์คนเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีตามหลังมาอีกนะแต่ว่าก็ไม่ถึงไม่ไม่ถึงตกรอบอ่า สุดท้ายแล้วประมาณสี่สิบยี่สิบเอ็ดคนสุดท้ายตกรอบหลังจากหลังจากอีกปีก็ไป
ภูมิใจลูกศิษย์คนนี้แค่ไหนครับ
ก็ ก็
มากพ่อพูดดิเออ
มากครับมากเลย ก็ก็ก็คงก็ได้จะเกษียณแล้วจะเกษียณแล้วยังยังยังหาตัวแทนเขาไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ พยายามแล้วไม่ได้
ดวงตาเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับอะไรของพ่อครับ เท่ากับอะไรของครูแขก
เปลี่ยนรถไถเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผมคุยกับเขาหมายถึงว่าเขาเคยสงสัยว่าเอ้ย
ฮะ
เคยถามแบบครูแขกไหมว่าดวงตาเนี่ยสมัยเด็กๆที่เขาแบบเจอกันตั้งแต่เด็กๆฟังเสียงร้องแล้วขนลุก
อืม
พอเจอแล้วรู้สึกว่าเขาเท่ากับอะไรในมุมมองของครูแขกเนี่ยตอนที่เราเจอเขาแล้วจนวันนี้เขาโตขึ้นอย่างเงี้ย
เปรียบเหมือนอะไร
ก็คือเขาเคยพูดว่าถ้าผมถ้าหนูไม่มีพ่อหนูก็คงไปเก็บพริกเก็บอะไรนี่ผมคิดว่าผมเนี่ย ได้ขุดเพชร จากในในอะไรในดินในเลนในในในขี้ไถอ่ะขึ้นมาให้เห็นแสงเห็นเพชรได้
อืม
นี่พอได้ไหมเอ่ยเพราะว่าเขาเคยพูดว่าถ้าหนูไม่มีพ่อหนูก็คงไปเก็บขยะเก็บอะไรเก็บเพชรพอตอนนี้มีมีเพชรอะไรเงี้ยก็
ก็คงไปรับจ้างเขา
เป็นรับจ้างเขาตอนนี้เขาเขามีรถมีมีบ้านมีรถขี่แล้วพ่อยังยังอยู่บ้านใส่บ้านพระครูอยู่เลย
อืม
ยังมีบ้านเลยครับยังมีบ้านส่วนตัว
เนี่ย
<laughs> แต่เกษียณแล้วยังมีบ้าน
มีหลังใหญ่ด้วย
ในมุมมองของดวงตาครับ
เลย ครับ
ค่ะ
คุณพ่อคนนี้เป็นอะไรของเราครับ
คือวันนี้เราได้ลืมตาอ้าปากได้เรามีคนห้อมล้อมเรามีคนคอยประคบประหงมให้เกียรติเราก็พอพ่อ
ดีใจ
นี่ที่เราตามหาประเทศไทยนี่แหละครับ ไป ผมไม่เคยกลัวร้อนอยู่แล้วพอยังครับจะได้กลับ โอ้ ร้อยไร่
ใช่ค่ะ
จากคนไม่เคยมีที่
ใช่
เป็นของตัวเองมีทีเดียวร้อยไร่เลย
ใช่
เหมือนเก็บกด
เก็บกดแต่ว่าคือไม่ได้ซื้อทีเดียวนะพี่บ๊วย
อืม
ทยอยซื้อค่อยๆซื้อแล้วก็ซื้อต่อไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราซื้อใช่ไหม อ่า
อืมตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อเพื่อ
ซื้อไว้เพราะว่าคือครอบครัวเราอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วก็ทำทำเกษตรกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขาหรือว่าไปเป็นลูกจ้างเขาเราก็ทำเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
ลำบากขนาดไหนครับ ข้าวได้กินครบทุกมื้อไหม
ไม่ตอนเด็กๆกินข้าวขนมไม่ค่อยได้กิน
อืม
ถ้ามีข้าวกินก็คือต้องกินกินข้าวกับน้ำพริกผักต้มอะไรเงี้ยสายบัวสายบัวค่ะที่เขามา
ที่
แกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราลงน้ำไปก็มาเด้อ
ใช่ละใช่เอามาผัดเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมีช่วงหนึ่งที่แบบเราไม่มีข้าวกินนะพี่บ๊วย
อ่า อ่าฮะ
แล้วเราก็แบบไปทำงานไม่มีไม่ได้ห่อข้าวไปกิน
อืม
ก็ใช้มันสำปะหลังนี่แหละเผากินแทน กลัวว่ะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ดวงตาขึ้นมา เฮ้ยมันแข็งแรงมากเลยอะ
ต้องเสียไปหน่อย
เดี๋ยวเราไปนู่นแล้วก็ขึ้นขวาเลย เจ๋งใช่ไหม
มันโอเคมันแข็งแรง
มันสุดยอดเลยนะมันขึ้นแบบระหว่างเนินได้เลยเนินสูงสูงมันแบบ
เมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้พี่บ๊วยต่อไต่ตรงนู้นเลยนะไต่ขึ้นเนินเลยนะ
ใช่สุดยอดมากเลย
เจ๋ง
ขอบพระคุณคนคิดรถไถจริงๆเลย
ใช่
ทำให้เรามีผ่อนแรงไปเยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ขอบคุณมากๆจริงๆ
ผ่อนแรงมนุษย์เยอะไปเดี๋ยวเรา อ่ะจริงๆอะไรครับ
จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณตามติดชีวิตลูกทุ่งนะคะให้หนูได้แบบมาลุยแบบนี้หนูมันมากเลยอะติดใจรอบหน้าหนูกลับมาหนูต้องมาขับรถไถแล้วเนี่ย
<laughs> ลุยเลยเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหาคุณพ่อบุญธรรม
ใช่ค่ะ
ผู้ผู้เป็นคนปลุกปั้น
ผลักดัน
ผลักดันขยันขยอ
ให้เป็นนักร้อง <laughs> ให้เป็นนักร้องค่ะ
อวยชัย <laughs> เป็นนักร้องกันได้เหรอ คนที่สอนจริงๆเดี๋ยวไปดูว่าอยากไปดูว่าจริงๆแล้ว อยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วดวงตาในมุมมองของพ่อบุญธรรมเป็นยังไง
ค่ะ
เราเคยถามเขาไหม
เคยมีคนถาม
ถามว่า
ว่าแบบ เขาอยากรู้ไงว่าตาเป็นคนยังไงพ่อบอกตาเป็นคนดุ เป็นเด็กเป็นผู้หญิงที่ดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมตรงๆ
อ่า อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่า น้ำเสียงเราเคยถามไหมว่าสำหรับพ่อบุญธรรมอะน้ำเสียงของเราดวงตาเองเป็นเท่ากับอะไรของพ่ออยากรู้ไหม
อยากรู้อยากรู้ไม่เคยรู้เหมือนกัน
ไปเดี๋ยวเราไปถามกันพ่ออยู่ตรงไหนฮะ
พ่ออยู่ที่โรงเรียนค่ะโรงเรียนที่ตาเคยเรียนตอนตอนเด็กๆโรงเรียนประถม
โรงเรียนที่ โรงเรียนที่เรามาดูเขาก่อน
ใช่ตอนตอนตอนนั้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียนที่บอกแล้วได้ยินเสียงเจ้าแจ้วของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไปที่โรงเรียนว่า
น้องบ้านเก่าค่ะ
ปะโอ้โหวันนี้ลืมไปวันนี้เรากลับบ้านเก่าด้วยไป
น้องบ้านเก่า
น้องบ้านเก่าสตาร์ทเครื่องไปเลยไปเลยสตาร์ทเครื่องเลย ไป เอาเลยอยากจะไปก็ไปเลยไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ยอด โอ้โหสุดยอดรถไถอะ
เจ๋งมากเลย เจอแต่คนลวงหลอกกัน
เอาวะอยากลองขับปะล่ะ
อะไรนะ แล้วแล้ว
อยากลองขับปะล่ะ
ลองก็ได้
เฮ้ยเอาสิ
เฮ้ยไม่เคยขับจริงนะ ไม่เคยนั่งด้วยนะเห็นรถจอดอยู่บ้านตลอดเลยแล้วนี่
มั่นใจแค่ไหนครับในการจะขับรถไถครั้งนี้
อ่า
อันนี้เรียบร้อยแล้วนี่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 ปุ๊บนี่ เดี๋ยว
เดินหน้าถอยหลังอันนี้เดินหน้าใช่ไหมคะอันนี้
นี่นี่เลยใช่นี่นี่ปกติแล้วพอเดี๋ยวพอสตาร์ทเรียบร้อยเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บก็ผลักนี้เดินหน้า
อือหือ
อ่า
ไม่ไหว
ลุย
หนูจะไหวป่ะ
ไหวค่ะ
อ่ะ
นึกถึงเพลงอะไรครับเวลาจะขับรถไถแบบนี้
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
<laughs> ไปสตาร์ทเครื่อง
ไล่เครื่องนะ โอ
ยอด้ เหยียบคลัตช์
เน่เน่
โว้ วู้ วู้ฮู้ ยศเดี๋ยว วู้ฮู้ วู้ฮู้
มาน่ะ
มันมากเลยอะ วู้ฮู้ สุดยอด มันไหมครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ขอบคุณ ใช่ขอบคุณพี่บวยด้วยค่ะหนูได้ขึ้นรถไถอ่ะได้ขับรถไถด้วยอ่ะมันมันมาก
เนอะ มันไหม มันสนุกตรงไหนมากสุด
คุณหนูตื่นเต้น <laughs> หนูกลัวเหยียบผิดเหยียบถูกกลัวรถแบบมันพุ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
หนูไม่เป็นไรเลย
ตัดฟืน เอ่อทำทำถ่านนะคะเตาถ่าน แล้วก็พอเราประกวดร้องเพลงเราก็เริ่มมีเงิน เริ่มมีเงินได้ทิปบ้าง
เริ่มมีเงินหลักเท่าไหร่ครับ
อืมหลักพันนะคะหลักพันค่ะหลักพันต่อเดือนแล้วก็เริ่มขึ้นมาเป็นหมื่น
ต่อเดือน
เริ่มมาเป็นหมื่น
จากประกวดร้องเพลง
ใช่ค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เบรกอยู่ตรงนั้นนะครับคอยเหยียบด้วย
เบรกอยู่เบรกอยู่นี่ค่ะ
โอเคได้ ถ้ามีปัญหาผมดึงเบรกมือให้ ลักษณะดูตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่คือ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือจำนวนหนึ่งร้อยไร่ มาดูครับ นี่คือไร่มันทั้งหมด ของดวงตาคงทองครับ
อะไรของเขาลงมาแล้วพี่บวยลงมาก่อนแล้ว
ตาทำอะไรก็ทำนะ
บ๊ายบาย
พี่กลัวความร้อน
อันนี้คือไล่มันทั้งหมดเลยพี่บวย
อ่ามีอะไรก็ไม่ ไม่ต้องเรียกนะอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันขุดมัน
ฮะ
เนี้ย
ทำอะไรมันมันคืนนี้
ขุดมัน
คือทำอันนี้กันมันมันขุดมัน เหรอ
ขุดมันเก็บมัน อากาศดีไหม
สุดยอด เราต้องเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปที่ไร่มัน
ไร่มันที่บอกไปทำอะไรมันๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ห่างจากนี่กี่กิโลครับ
ไม่ไกลนะ
เป็นไร่ของใคร
เป็นไร่ของที่บ้านตาเอง
อ่าขึ้นรถ จำเป็นต้องเป็นกระบะด้วยใช่ไหมครับ
ให้ตาขับให้ไหม ตาขับได้โอเค
ตาขับปะ เอาสิตาขับสิ ตาขับสิขาขาถึงไหมอ่ะ
ว้ายเมา
ขาถึงนะโอเคขาถึงก็ขาถึง
ไม่เคยขับเลย
คุณก็จะไปสวีทกันสองคน ที่ไร่มัน เพื่อจะได้ความมันลุยโอเคชอบเหมือนกันแล้ว
ไปแล้วนะ
โอ้ยถึงขาถึงจะ
ถึง
ไปเลย ลุย เบรกมือไม่เอาลงอ่ะดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเบรกมือไม่เอาลงนี่เอาไปสบายใจละจะปลอดภัยโชคดีลาก่อน จากที่บ้านเงี้ยครับเราเรา พอเราเริ่มเข้ามาชีวิตเริ่มดีขึ้นตอนไหนครับ
เออมันเริ่มดีตั้งแต่ ตาเริ่มประกวดร้องเพลงอะค่ะ
อืม
เราก็เริ่มมีกินมีใช้กันมากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี้ยตอนเด็กๆตาจะต้องไปรับจ้างเขาอะค่ะ รับจ้างเขาก็เก็บพริกใช่เก็บพริกเก็บฝ้ายเด็กก็ทำได้แค่นี้อะค่ะแล้วก็ตอนเด็กๆบ้านตาก็จะแบบไปตัดฟืน
เก็บพริกเก็บอะไรเงี้ย